เห็นไหม สองดอกงามๆ สองดอกงามๆ พี่อีกสองดอกสวยๆ ลูกเล็กเด็กแดงเลิศมาก สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาเข้าป่ากันค่ะ เข้าป่ากัน เก็บเห็ดเมลอนจ้าเมลอน มอเล่นเมลอนอีกแล้ว <laughs> ข่อยว่าแล้ว เห็ดมอเลนจ้ะป่ะป่ะ ป่าก็จะประมาณนี้ มีคนถามว่าป่าประมาณไหน ป่าประมาณนี้ค่ะเขาตัด ไถบ่มีต้นไม้เลย คล้ายๆกับตัดไถพรวนดินขึ้นใหม่ๆจ้ะ แต่ว่าไม่มีทั้งป่านะคะมีเป็นจุ่มๆหายากมาก กำลังดูอยู่ว่าเอ้าเลียวไปไหน ก็เดินกันตามชายป่าจ้ะ หายากหายากเห็ดนี่
ใหญ่ไป
เออพี่พี่พี่ค่ะ โอ้ยสวยสวยสวยๆ มาแล้วมาแล้ว หน้าตาประหลาดประหลาดนี่แหละค่ะมอเลน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
นี่แบ่งกันเรียบร้อยโอ้นี่สวยๆ
จัดสรรจัดสรร
นี่ มากับเพื่อนหมวงค่ะ แบ่งพูดกันเรียบร้อยผล
หัวขาด
นี่นี่นี่ สวยๆบ้าเหรอสวยแล้ว
อืมอย่างงาม
พี่พี่ ดอกนี้
ถึงโดนแทะก็สวย
เอ้าอย่าบอดเรานี่ นี่สวยๆ อยู่ในหลืบอยู่ในหลืบค่ะ อุ้ยดอกใหญ่มากนะหมองสวยเนี่ย สวยอยู่สวยอยู่เออ อู้พี่ค่ะ งาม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 จดโลดจดเล่เลยสองดอกสองดอกเห็นไหม
แบบดำนะขวัญ
เออแบบดำสวยสวย อู้เห็ดเท้าใหญ่แล้วเบิ้งนี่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 พี่พี่ พี่ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว อู้พี่ค่ะ ไหม เห็นไหมยังงามยังงาม เพียดอก เพีย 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 อืมเพีย
อ้าวมันจะมาเหยียบเห็ดทำไมเลียวเอ้ย
เพีย สวยๆพี่สองดอกไหม ยังงาม สวยมาก
ข้างครับ
อ้าวนายแบบเห็ดแล้วนั่นน่ะ
เอานายแบบจะเหยียบเห็ดแล้ว
นายแบบเห็ดแล้วนั่น
ขวัญเอาอันไหน
เปล่า นี่สวยๆค่ะ เลิศมากเลิศมากเก็บเก็บ นี่สองดอกเห็นไหม เห็นไหม สองดอกงามๆสองดอกงามๆ พี่อีกสองดอกสวยๆลูกเล็กเด็กแดงเลิศมาก อืม ไม่สวยๆค่ะ โอ้ยมัน มันเงาเดียวกันเลย เงาเดียวกันเลยเนาะ สวยมากค่ะ สวยสวยสวย สีกลืนไปกับพื้นเลยค่ะ เนี่ยสุดยอดไหม ดอกบัวสั้นใหญ่ แต่ว่า โอ้ยสุดยอดมาก
อ้าวเลียวเป็นไรครับ เกือบหลุดโดนข้างแคะ
สุดยอดอะ ไม่หัวดำๆค่ะ หายากมากขอบอกว่าหายากมาก เป็น เห็ดอร่อยแล้วก็ หายากค่ะ อืม ขาเขายาวอยู่นะเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวยมากพี่พี่อีกดอกนึงพี่อีกดอกนึงเพี่ย มาหัวดำๆเนี่ย
อู้ตรงนี้เล็กๆอีกดอก
พี่เห็นไหม อุ้ยสวยนะเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งดู สวยมาก โอ้ยสวยมากเห็ดนางงามเอาเลยค่ะ เห็ดนางงามเห็ดนางงาม เลิศมาก เลิศมากค่ะ
โอ้ยปีนี้ข้าชอบกินเห็ด
โอ้ยสุดยอดของหายากค่ะของหายาก ของดีของอร่อยจ้า ไม่มีพิษแน่นอนค่ะตัวนี้ โอ้มีค่ะมีมี
กองนี้ปีแล้วไม่มี
สุด สุดยอด
แสดงว่าเชื้อมันเริ่มมาแล้ว
อืม โอ้ยโอ้ยมันเริ่มขยายเริ่มขยายสุดยอด
ดอกนี้เราขอนะ
มีความหวังมีความหวัง
ดอกนี้เราขอ
เห็ดสมองค่ะ แสนแปดนะพุ่น แม่นไปหมดสี่ดอกมีแต่ใหญ่ๆ กระดอกนี้ก็อลังมากค่ะเห็ดสมอง แม่ขวัญบ่กินจ้า สวีเดนขึ้นเห็ดพิษจ้ะ มันมันกำจัดพิษยากค่ะก็เลยบ่กิน โอ้โหดอกใหญ่มากมึง เบิ่งโคนเบิ่งโอ้โหสุดยอด มาก ดูดูดู เบิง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  อย่างงามอย่างงาม สุดๆเพื่อ อุ้ยเจิดมาหอดพี่ค่ะ สนามหญ้า เพี่ยป้าเพี่ย พุ่น แถวนี้แต่แถวนี้โดนแทะเยอะค่ะ แทะเยอะ อู้พี่ค่ะทั้งกองไม้ทั้งกองไม้ พุ่น เยอะเยอะพุ่นพุ่นดำดำนะจ๊ะ เราเริ่มจากดอกนี้ก่อน ว่า แต่ว่าก็โดนแทะจนว่าจ้ะ โดนแทะจนว่า ไหม เห็นไหม นี่ดอก พุ่นดอก มาค่ะ อย่าง อย่างสวย ทาก โอ้ย ทากนะไม่ใหญ่ พี่พี่ดอกนึง โอ้เป็นแต่มีทากเลยค่ะ งาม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  ฮึบ พี่ พี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย กลวงค่ะ โอ้ ทากแทะ สวยสวย เยอะเนาะ ถือว่าเยอะ
วันนี้เยอะ
อ่านไม่สวยแต่เยอะครับไม่สวยแต่เยอะ สามดอกเห็นไหม สามดอกสุดยอดอ่ะ โอ้ย เจอทากทีเดียวหอบแฮกๆเลยไหมขวัญ สวยมากเอ้า ขาดคอรอ อย่าเพิ่มขาดมันให้คนตัดก่อน เยอะเยอะ อันนี้เล็กๆเห็นไหมนี่ เล็กๆเนี่ย พี่กระจุกนึงค่ะ กระจุกนี่แสนแปดโอ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะไป มาสามดอกพี่สองดอก แสนแปด หลายหลายหลายค่ะปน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  เอาเก็บเก็บเห็นไหม อยากชิม อยากรู้ อยากเห็น โอ้เพีย สองดอก บ่ เยอะนะเนี่ย สุดยอดมาก เพียข้างในอีกสอง เนี่ย สุดยอดไหม มันเลิศมาก มันเลิศมาก เยอะมากค่ะ สุดยอดมากค่ะ
เราขออีกดอกนึงนะขวัญ
ได้ได้ได้ อยู่ในกองไหมเห็นไหม ตัวนี้สองดอก ตัวนี้หนูนั่นดอกหนึ่ง เพิ่งเห็นสีเหมือนไม้มาก โอ้ยพุ่นดำคิกมิกเลยดอกพุ่นนะ สุดยอด คุ้มกอเนี่ย นี่นี่
แล้วก็มากรีดกันตรงนี้เนี่ย
เออ ปีที่แล้วก็สุดยอดกองนี้มันเยอะ แล้วปีที่แล้วมีแต่ใหญ่ๆด้วยเนาะ สุดยอดมากค่ะ อลังมากมึงดู อุ้ย อยู่ในหลุมหายากมาก อยู่ในหลุม อยู่ในก่อไม้ อยู่ในหลุม อุ้ย หัวขาด ต่อยก็ไม่ได้ ต่อยก็ไม่ได้ขาด อืม สุด สวยสุด สวยสุด นี่นี่ดอกนี่มา ดอกนึงเห็นแต่หัว เลิศมาก มันเลิศมากค่ะ เพีย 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 ดอกนี้ก็สุดยอดเลย ใหญ่ ใหญ่มากเห็นไหม อลัง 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 บอกกะไล่มัน ลายเรียบร้อยเติบค่ะ อย่างเยอะเลย อลังมาก ได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะสุดยอดแล้วค่ะ เห็ดนี่มันแบบอร่อยมาก เห็ดสิบดาว เห็ดสิบดาว งัวนอนบวกค่ะบัดนี้ งัวร้อนงัวนอนบวกครับ <laughs> เย็นนะแม่ ดินเปียกค่ะตรงนั้น เย็น อู้ยผีดอกเห็นบ่ค่ะ โอ้ย มันคือกันกับ หญ้ากับยุงแถวนี้ เอ้ยกับพื้นคัก เพียเพีย เห็นบ่ คือกันกับพื้นกับหญ้ากับยุงคักค่ะ โอ้ยว่ะ สุดยอดมากค่ะ เยอะแยะเยอะแยะ โอ้ยสุดยอดบังดู โอ้ยแต่หัวแหว่งกัน
โดนทากเล่นน้ำใช่
เออนั่นดอกนึงค่ะ น้องดำน้องดำ พี่ดอกนึงเพีย
อยากเก็บตรงไหนเก็บเลยค่ะเยอะมาก
ไหม
มันไม่ใหญ่เฉย
ดำคุมุคิมิเยอะ เพียเพียแล้วก็ดำกลางถนนกันเนี่ย
ใช่ ขวัญเราเก็บไปแล้วนะเราไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะเก็บเลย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 จ้ะ โอ้ดำแต่นี่ทั้งดำโดนแทะโอ้มรสุมชีวิตลุ่มเหล่า ดู
มรสุมชีวิต
อ๋อมึงดู ทั้งแวงทั้งดำเนี่ย
เห็ดแถวนี้จะมรสุมชีวิตทาก
อ่ะ อ่ะ เพียพุ่นพุ่นดอกนึง อุ้ยไปทั้งสายเลยหมวง ผู้มีหมดเลยสุดยอดอ่ะ อลังมาก
แห้งเร็วนะดอกเล็กก็เก็บเลยเพราะว่าแดดมันจัด
เออ ใช่ใช่ บอกแล้วว่ามรสุมชีวิตมันลุมเรา สุดยอดอ่ะ โอ้ น้องดำน้องดำ น้องดำสุดยอดมากอะ เลิศเลย อย่างเยอะอย่างเยอะขอบอกเต็มตา คุยพร้อม คุยพร้อม <laughs> โอ้นั่นไงเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย ว้า นั่นหนึ่งดอกเห็นไหม นี่ดำดำนี่น้องดำน้องดำมาแล้วพี่
น้องดำสามดอก
พี่พี่อีกสองดอกอู้อย่างงามอย่างงาม
โอ้
ฮะ
ย
อย่างงาม อู้ใหญ่ด้วยหมวงสองดอกเนี่ยสวยสวย
ไปอุ้ยขวัญ
อืม นะน้องดำน้องดำ โอ้ยหัวดำดำคือมุคิมิมา
ยาก
สุดยอด
ตรงนั้นอะ
สุดยอดเห็นไหม น้องดำของเรา เฮ้ย พี่ดอกหนึ่งพี่ดอกหนึ่ง อุ้ยอย่างใหญ่ อย่างใหญ่อย่างงาม ว้าเจอแม่มันแล้วเจอแม่มันแล้ว
เจอแม่มันแล้วตัวแม่
โอ้ย
โอ้
ใหญ่มากค่ะใหญ่มากเบิงเบิงเบิง
ยอลังการมาก
ใหญ่มาก
อลังการมาก
เจอแม่มันแล้วเจอแม่มันแล้วสุดยอด ป๊าดว่ะ
เออ
เอ้า ใช่ถ่ายไหมเอาในเดดอกหนึ่ง แห้งรอแล้ว แห้งรอแล้ว ไหมน้องดำน้อยของเรา สุดยอด น่ารักจ้ะค่ะ อุ้ยสุดยอด ดูดูข้างบนดอกเล็กๆด้วยเนี่ยนะ
ไหนขวัญ
เนี่ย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 อยู่ขอบถนนเลย
ตรงนั้นใช่ไหม
เออ อุ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้วหนึ่งดอก หุ่นสองดอกหุ่นสามดอกเล็กๆตะเมาะตะแมะอุ้ยมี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 
เว้ยเว้ยเว้ย
งูมันหนึ่งสองพุ่นสาม พี่สี่แต่ว่า แต่ว่า ทากลุมจังเลยค่ะ ทากลุมแบบสุดยอดอะ
เอาหมดเลยนะ
จ้า โอ้โห โดนทากแท้นะหมวง คนยิ่งกลัวกลัวทากอยู่ อัตราเสี่ยงสูงมากกับเราเนี่ย
มรสุมชีวิต
<laughs> อัตราเสี่ยงสูงมากอะ โอ้ยสุดยอด เอ้า เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ ถ้าอยู่ได้อยู่ ได้อยู่พี่ดอก อุ้ยบุญ มาค่ะ
โอ้ยอยากจะกรี๊ด
อุ้ย สุดยอดมากมึงดูบุญมันดำตะพุ่มตะพุ่มเยอะแล้วสวยมากฝั่งนี้มันสวย
เหมือนจะดำๆเนี่ยเป็นหัวหัวนะอีกนะนะ
ว้าวโน่นน่ะหัวหัวเยอะเลยเยอะเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้วเห็ดเรา
แล้วมันนี้
ยังไงแทบไม่เห็นแทบไม่เห็นโอ้ยอย่างงามอย่างงามเห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่ สุดยอดอยู่นั่นเนี่ย ได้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  อุ้ยมันสวยมากอ่ะมึงดู ตุปุติปิ อุปุอิปิเลยแบบโอ้ยเลิศมากอรังอรังอรังจะเยอะไง
ฝั่งนี้ขวัญ
ไหม งามอยู่ เห็นว่ากระไดใหญ่ด้วย อืมมันเลิศมากมันเลิศมาก ได้ได้ได้ ฝั่งนั้นก็อลังฝั่งนี้ก็อลังอยู่หมวง ว้าสวยมากคุณ
อลังการมากเลยขวัญ
อลังอะอลังอะ อลังการเนี่ยเนี่ยดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่ว่ะ สุดยอดอะ ไม่ แบบเลิศเลอเลิศเลอสวยมากอะดอก สมบูรณ์มาก เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้พี่ดอกนี่ไงหลีอยู่ ลีอยู่ลีอยู่ มันจอบอยู่แอบอยู่ ไปได้กรีดมารอบนี้ก็ได้กรีดจะได้ได้เยอะอยู่ โอ้ยนี่ค่ะ สองดอกกำลังมา สวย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  มันก็เวอร์วังอลังนะเนี่ย ขอบอก สุดยอด เยอะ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 ถือว่าได้เยอะมากเลยนะเนี่ย ถึงจะไม่ค่อยสวยไปบ้างแต่ก็กินได้จัดไปเถอะ เนาะ มึง โอ้ว่ามันดอกเดียวพุ่นค่ะตั้งหนาพุ่น โพโลเพเล่พุ่น แต่มันเหมือน คือกันกับปลาค่ะหาแทบบ่พอ เออโดนรถทับอ่ะน่าจะอยู่ใต้ใต้ใต้นี่แหละ
ใช่ ใหญ่ไหมอ่ะ
ใหญ่ๆอยู่ดอกนึง สุดยอดอยู่ มานี่ดอกนึงค่ะ พี่ดอกนึง พี่พี่พี่ดอกนึงคน สวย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  เนี่ย <laughs> ลีโออย่าไปสายไปพันขาพี่หมวงนะลูก เนี่ย ดอกบักใหญ่มากสุดยอดอ่ะ เจ้าเบิ้ง สุดยอดสุดยอด ยังใหญ่ยังใหญ่ เลิศมากเลิศมาก พี่พี่ดอกนี่ สวยงามสวยงาม เนี่ย
โอ้ย
ปุ่น
อลังการมากขวัญ
อุ้ย ยังใหญ่เยอะมาก
เออ
อุ้ยสวยมากหมวงสวยสุดๆนะดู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 
อลังการมากเลย
ปุ่นปุ่น แล้วอีกสองดอกข้างนั้นไงบ่
เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บนะ
เลิศเลยเลิศเลย ตกเลย บอกกลัวไม่มีฝนฝนตกห้ำหัวพอทันทีเลยครับ อืม
ไหนสักเราแค่สามดอกนี่แหละ
ในนี้มันสุดยอดมากจริงๆ
สามดอกข้างหน้าเราเนี่ยที่เขาที่เหลือเอ้ยสี่ดอก
เออ เออสุดยอดมากเลย
เหลือขวัญ
เออมีแต่ใหญ่ๆนะมอง งามๆโอเค
เออเนาะ
นี่อลังการมาก อลังการมากอลังการมาก
แสดงว่าเชื้อมันลามเนาะขวัญเนาะ
เยอะ เออ
สี่ดอกพอเลยละ
อืม
แค่นี้แหละ อ๋อปีที่แล้วเราซื้อกันมุมนี้นะเนี่ย
อืม
แถวเนี้ย
เออ เออ สุดยอด
เผื่อเชื้อกระจาย
ตาดีสุดๆนี่หนึ่งดอก พี่ค่ะอุ้ยสองดอกงามๆพี่สามดอกอุ้ยสุดยอด เห็นไหม อึ๊บโอ้ เดี๋ยว มาสุดยอดมาก สุดยอดพี่มา พี่ดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง ก็จะเจอจุ้มๆกันอยู่เลยเนาะ
ชอบอยู่ใกล้กันนะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบอยู่เป็นกลุ่ม
สวยๆเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
ดอกนี้เราขอ
โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะพุ่นดอกหนึ่ง เพีย
ตอนนี้นะพอดี
อืม เพีย งาม งามจน เลิศมากเลิศมาก ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน